สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของแม่ย่าค่ะ เราก็เลยจองร้านอาหารไว้นะคะ แต่เห็นสภาพด้านหน้านะคะ ร้านอาหารก็จะเป็นป่านะคะ ทุ่งหญ้าอย่างนี้นะคะ ก็จะวันนี้อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่นะคะ ทุกคนใกล้จะเข้ามาฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ แต่ฝั่งนี้ก็คือฝั่งร้านอาหารนะคะ นี่ค่ะร้านอาหารอยู่ในป่าเลยนะทุกคน แต่ว่าเขาว่าอาหารอร่อยนะคะ เราก็เลยจองไว้นะคะ ฉลองวันเกิดแม่ย่าค่ะ ดูต้นไม้สิคะยังแห้งอยู่เลย เดี๋ยวก็จะผลิแล้วค่ะใบไม้ฤดูใบไม้ผลิมา ก็เดี๋ยวก็จะเริ่มมีดอกไม้นะคะ ใบไม้เริ่มผลินะคะ แต่ว่าตอนนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะในวันนี้ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในร้านอาหารกันนะคะ แล้วก็ไปดูว่าอาหารน่าอร่อยขนาดไหน อาหารฝรั่งนะคะทุกคน อันนี้ก็คือป้ายนะคะ ป้ายเมนูค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าพวกเราจะเข้าไปทานอะไรกันนะคะ หน้าหนาวก็ไม่ค่อยมีคนนั่งข้างนอกนะคะ เขาก็จัดไว้อย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่มีคนเลยส่วนใหญ่คนจะอยู่ข้างในกันค่ะ อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะคะ มีป่านะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วยค่ะทุกคน มีทางเดินลงไปด้วยนะคะ สนามเด็กเล่นของเด็กค่ะ บรรยากาศเย็นเย็น <laughs> แล้วก็มีบ้านฟาร์มด้วยนะคะ มีฟาร์ม ที่เห็นอยู่ตรงหน้าฟาร์มเป็ด แล้วก็มีแกะด้วย แต่ว่าในกล้องอาจจะไม่เห็นเนาะ นี่นะคะสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิค่ะ ดอกระฆังทุกคน ดูสิ สวยๆเลยนะคะ ก็วันที่ 21 มีนานะคะ เริ่มต้นฤดูใบไม้ผลินะคะ ตามปฏิทินนะคะ นี่คือสัญลักษณ์กำลังสวยเลย สวยไหมคะ และนี่ก็คือกระเทียมป่าค่ะทุกคน กระเทียมป่ากำลังใบอ่อนๆเลยนะคะ กลิ่นก็เหมือนกระเทียมเลย นี่กำลังสวยเลยขึ้นมาแล้ว นี่นะคะ กระเทียมป่ากำลังขึ้น เดี๋ยวก็จะเทศกาลเก็บกระเทียมป่าแล้วค่ะ เนี่ยค่ะขึ้นมากำลังขึ้นเลยทุกคน กระเทียมป่านะคะ ทางเข้านะคะ ทางเข้าข้างใน มีเครื่องชั่งนะคะ ของเก่าแล้วก็แคชเชียร์นะคะ เครื่องคิดเงินรุ่นเก่าค่ะ รุ่นโบราณ
Oh, Entschuldigung. Schmeckt da hier hinten.
วันนี้นะคะ ป้าแรกก็จะพามา ต้มนะคะ ชาค่ะ ดูสิมี3รส มีกลิ่นชาไทยนะคะ กลิ่นเผือก แล้วก็กลิ่นแคนตาลูป แต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกเอานะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเลือก กลิ่นเผือกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเลือกตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือไข่มุกนะคะ เดี๋ยวก็จะต้มไข่มุกค่ะทุกคน ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะ พอดีเพื่อนให้มานะคะ ก็เลยจะลองต้มดู เพราะว่าหาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหาทานไม่ได้ นะคะ ถ้ามีก็ เขาบอกว่าคล้ายๆนะ แต่ว่าพอลองไปกินแล้วมันไม่ใช่นะทุกคน มันเป็นเหมือนกับว่าลูกเม็ด เหมือนกับวุ้นอะไรอย่างเงี้ย พอเรากินไปมันก็เหมือนกับแตกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าชานมไข่มุกของไทยนะคะ เดี๋ยวจะลองต้มดูนะ เดี๋ยวจะตั้งน้ำนะคะ ให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวจะต้มไข่มุกก่อนนะคะทุกคน ดูสีซะก่อนทุกคน สีสวยมากเลยอ่ะ รสเผือกนะคะ กลิ่นเผือกทุกคน สีสวยดีอ่ะ ดูจากสีสันแล้ว น่าจะอร่อยทุกรสเลย เขาบอกว่าใครชงก็อร่อย เดี๋ยวดูซิว่าเราชงจะอร่อยหรือเปล่า <laughs> หม้อเล็กนี้นะคะ ก็จะต้มน้ำนะทุกคน ก็จะใส่ นี่นะคะ ชากลิ่นเผือกเนี่ย สีสวยมากเลยอ่ะ ใครชงก็อร่อย คนที่ทำไม่เป็นชงจะอร่อยหรือเปล่ามาดูซิ มาชงหน่อยนะคะ สีสวยสุดๆเลย ส่วนฝั่งนี้นะคะ ไข่มุกก็กำลังเดือดนะทุกคนไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันทุกคน คนทำไม่เป็นนะคะ แต่อยู่ที่นี่อยากกินอะไรต้องทำเองนะ เครื่องดื่มรสเผือกนะทุกคนเห็นในฉลากเขาบอกไม่เห็นว่าบอกเป็นชารสเผือกอะ่ะ ก็เป็นเครื่องดื่มผงนะคะรสเผือก ก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ สีสวยมากเลยใส่ครีมเทียมเข้าไปนะคะทุกคน สีก็จะสวย ส่วนฝั่งนี้นะคะ ไข่มุกว่าจะต้มไปอีกสักพักนึงเนี่ย ให้มันสุกดีก่อนนะคะ ดูน่ากินขึ้นและน่าจะอร่อยอยู่นะ แต่ว่า ต้องรอก่อนนะคะว่าเป็นยังไง เอาแล้วค่ะทุกคนคิดว่าได้แล้วเนาะ สี เข้มได้แล้ว แล้วก็ชิมแล้วก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักขึ้นละ ตักขึ้นใส่แก้วนะคะ มาใส่แก้วดู มันต้องล้างน้ำก่อนไหมอะทุกคน ไม่ค่อยถนัดเลย เดี๋ยวลองสูตรนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย มันก็สะดวกดีนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเราทำถูกวิธีหรือเปล่านะคะ มาจ้า เราก็จะลอง ดูสิ เทเครื่องดื่มลง มันจะออกมาเป็นหน้าตาไงเนี่ย หน้าตาโอเคไหม ดูก้นแก้ว โอ้มันก็ดูสวยอยู่นะเนี่ย เขาบอกว่าให้เอาน้ำแข็งใส่ แต่ถามว่าตอนนี้ต้องการน้ำแข็งไหม ไม่ต้องการค่ะ อากาศหนาวทุกคน เดี๋ยวจะชิมดูก่อนว่าโอเคหรือเปล่าค่ะ นี่ได้หลอดมาแล้ว ดูชงก่อน มันก็สีสวยอยู่นะเนี่ย ใช้ได้อะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวชิมก่อน อุ้ยอร่อยมาก อร่อยจริงๆ ไม่น่าเขาบอกว่า ใครทำก็อร่อย ใครชงก็อร่อย มันก็อร่อยจริงๆนะ แล้วก็ไข่มุกก็กรุบกรุบดีอ่ะ ถูกใจถูกใจ ถูกใจมากค่ะ ถูกใจ ถูกใจป้าแรกมาก ขอเปรียบเทียบรูปในฉลากหน่อยนะคะ ในไอ เขาเรียกว่าอะไร ในถุงเนี่ย นะคะ ในถุงที่ใส่ผงเครื่องดื่มมาเนี่ย ว่ากับที่เราทำนี้ น่าใช้ได้หรือเปล่า ของเขามีน้ำแข็งไง น้ำแข็งแล้วก็มีไข่มุกโชว์ด้านบนนะคะ อันนี้ไข่มุกจะอยู่ข้างล่าง เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำแข็งไม่ต้องการน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าที่นี่หน้าหนาวอยู่เลย เอาละค่ะทุกคน มาค่ะมาดื่มด้วยกัน ชานมไข่มุก นะคะกินเผือกนะคะ สวยสุดยอดน่าทานสุดยอดทุกคน ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ คือเพื่อนทุกคนเพื่อนกลับไทยนะคะ เอามาให้ เป็น <laughs> ลาภปากนะคะ ของคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ ไปทำอาหารต่อนะทุกคน ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel ค่ะ ลากันไปด้วยภาพสวยๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ